จุ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบหก คูลอมป์ ห่างจากประจุ สองจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบหก คูลอมป์ สิบ เซนติเมตรที่จุดไหนสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ ข้อนี้ก็ใช้สูตร E หนึ่งเท่ากับ E สอง K Q หนึ่ง R หนึ่งกำลังสองเท่ากับ K Q สอง R สองกำลังสอง หนึ่งคูณสิบลบหก ยกกำลังสอง สอง ก็ถอดรูทครับ ก็จะได้ สอง x เท่ากับ สิบ ลบหนึ่ง หนึ่ง นี่ก็จะได้